สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เราจะมารีวิวสกิลใหม่นะครับ ที่เพิ่มมาของสามอุลตร้าแมนนะครับ ใน map Ultra Rebirth นั่นเองทุกคนนะครับจำเออเหรียญตาที่ผมเคยสอน หรือว่าตัวอุลตร้าแมนที่ผมเคยสอนเมื่อรอบก่อนได้ไหมนั่นแหละนะครับนะคือจะบอกว่าตัวเหรียญตานี้นะครับมันยังไม่จบนะ ก็สำหรับใครที่ได้เหรียญตาไอ Mastery Level หนึ่งแล้วเนี่ยทุกคนจะได้ตัวสกิลนะครับที่เพิ่มมาของสามอุลตร้าแมนนะครับนะคิดว่าอนาคตน่าจะมีเพิ่มแหละนะครับนะแต่ว่าตอนนี้มีแค่สามตัวก่อนนะ ตัวแรกก็คืออุลตร้าแมนเมบิอุสนั่นเองนะครับ สำหรับอุลตร้าแมนเมบิอุสนะครับสกิลที่เพิ่มมาก็คือตัวเมเบียมเบดหรือว่าเมบิอุสเบดนั่นเองนะครับนะก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เวลากดฟันจะมีเสียงด้วยนะ ครับสำหรับตัวเมบิอุสก็มีสกิลแค่นี้แหละนะครับนะที่เพิ่มมาใหม่ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวที่สองนะครับก็คือตัว Neos นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูสกิลที่เพิ่มมาใหม่ของตัว Neos กันเลยดีกว่านะครับ สกิลที่เพิ่มมาใหม่ของ Neos นะครับหรือว่า Neos ก็คือสกิล Ultra Light Sword นั่นเองนะครับส่วนหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เลยนะสกิลนี้ฟันแล้วไม่มีเสียงนะครับเวลากดคลิกท่าฟันก็จะประมาณนี้นะครับ อุลตร้าแมนตัวต่อมาก็คืออุลตร้าแมนเกรดอุลตร้าแมนสัญชาติอเมริกานั่นเองนะครับ สกิลที่เพิ่มมาใหม่ของอุลตร้าแมนเกรดนะครับก็คือ Grace Riser นั่นเองนะครับก็เวลาเรากดใช้จะเป็นท่าแบบนี้ก่อนนะครับนะแล้วเมื่อเรากดคลิกจะเป็นการฟันแบบนี้นะครับ ครับก็สกิลที่เพิ่มมาใหม่ของอุลตร้าแมนทั้งสามตัวก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปละครับ bye